ตามตำนานเพชรพญาธรเป็นเทพชั้นสูง อยู่ในป่าหิมพานต์ขนาดเทวดาและนางฟ้าด้วยกัน ยังหลงไหล เพชรพญาธรชอบไปจับหญิงสาวๆสวยๆมาเสพสังวาส และหญิงสาวเหล่านั้นก็หลงไหลคลั่งไคล้เทพเพชรพญาธรตนนี้ นอกจากเทพเพชรพญาธรจะเป็นเทพที่มีเสน่ห์แรงแล้ว ยังสามารถโบยบินไปหาผู้คน ไปหาหญิงสาวที่ปรารถนาได้ ส่วนเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง เพราะเพชรพญาธรมีเสน่ห์รุนแรง อย่างน่าตกใจ ผู้คนหลงไหล ขนาดเทวดานางฟ้าก็ยังหลงไหลคลั่งไคล้ในองค์เพชรพญาธร เมื่อเพชรพญาธรมีเสน่ห์มากมายรุนแรงขนาดนี้ เมื่อเราได้สักเพชรพญาธรที่มีเสน่ห์มากมาย เราจะไม่มีเฉกเช่นเพชรพญาธรได้อย่างไร เรียกว่าเรื่องเสน่ห์รุนแรงเหลือคณาฉะนั้น เมื่อผู้คนที่พบหน้าเจรจาพูดคุยกับเราซึ่งมีเสน่ห์ดังเพชรพญาธร ผู้คนทั้งหลายต่างรักใคร่เมตตาเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือ ผีสางนางไม้ก็เมตตารักใคร่ช่วยเหลือ เทพเทวดาก็รำลึกนึกถึง อันนำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งด้านการงาน การเงิน โชคลาภ และไม่ขาดแคลนในเรื่องความรัก อย่างแน่นอน จึงเป็นยันที่ครอบคลุมความสำเร็จในทุกๆด้าน พุทธคุณของยันเพชรพญาธร เป็นยันที่ส่งเสริมคู่ครอง คู่ชีวิต สมหวังในรัก ส่งเสริมยกชะตาชีวิต หนุนดวงได้ชะงัก เลื่อนตำแหน่งระดับผู้บริหาร ผู้จัดการ ยศทางข้าราชการ ส่งเสริมยอดขายให้กับเซลล์ขายตรง พนักงานเป็นต้น เป็นเมตตามหาเสน่ห์อย่างสูงสุด จนพูดปากต่อปากกันว่าอยากมาเอายันนี้ ยอมนั่งรอคิวตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงวันของอีกวันเลยทีเดียว ข้อห้ามของการสักเพชรพญาธรมีหลักสำคัญอยู่สองประการคือ รักษาศีลห้า ห้ามผิดศีลข้อสามอย่างเด็ดขาด